ก็ได้ไม่ใช่โอ๊ยเธอ แต่ โอ๊ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับนัสนะครับผมเด็กชาย Nassterr คนนี้กลับมาแล้วครับวันนี้นะครับทุกคนกลับมาแบบเป็นเด็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ดูนี่คือวันนี้นัสต้องบอกเลยว่าคือนัสอยากจะมาแกล้งพี่บอสทุกคนไม่รู้สิไม่ได้แกล้งแล้วมันนอนไม่หลับถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นัสจะมาเป็นเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ จะดื้อใส่พี่บอสทั้งวันเลยพี่บอสสั่งอะไรพี่บอสให้ทำอะไรคือนัดไม่ทำและที่สำคัญเลยทุกคนนี่ ให้ดูชุดเห็นไหมชุดมันเป็นยังไงน่ารักแบบเป็นอย่างนี้เลยคือนัดแบบตรงธีมมากทุกคนแน่ดูดิตรงธีมไหมวันนี้คือแบบ นี่ <laughs> บอกเลยว่าวันเนี้ยให้ตรงคอนเซ็ปต์เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ แต่ถ้าวันนี้นะนัดได้โดนของที่นัดต้องการเนี่ยจะไม่ดื้ออีกเลยแต่ว่าดูก่อนเพราะว่านัดก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้โดนอะไร
A few moments later.
ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้นะนัดจะตามหาพี่บอสให้เจอก่อนไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยแน่อยู่บนเจ้านี่นะสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ทั้งวันเลยมันสบายอะแล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนคือนัดจะป่วนพี่บอสเดี๋ยวดูก่อนว่าต้องอยู่ตอนไหนก่อนตอนเนี้ยไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวัน อยู่ห้องนี้แน่เลยพี่บอสชอบอยู่ห้องนี้ เธอ เอ้าไปไหนอ่ะไปดูก่อนที่อยู่ไหนเนี่ย โอ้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  เดี๋ยวโอ้ มันมีขั้นเธออยู่ไหน อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่มี นะไปหาห้องครัวน่าจะกินข้าวหรือเปล่าโอ้โอ้ โอ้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  โอ้ลำบากเกินอยู่ดิเดี๋ยวความที่บ้านมันเป็นขั้นด้วยทุกคนดูดิเนี่ยมันเป็นขั้นอย่างเงี้ยน่าต้อง ลำบากนิดนึง ทำอะไรอ่ะมีข้าวให้กินไหม
ไม่มีครับ
หิวข้าว โอ้หืม
ขี่ออเดอร์ไงครับ อ้าว
ไหนเกี่ยวเจออะไร
เธอขี่อะไรของเธอ
ก็เขาขี้เกียจเดินวันเนี้ยอยากขี่อันนี้
ฮะ เดินดีๆแล้วมันไปขี่ข้างนอกมาแล้วโหล้อเปื้อนดินหมดแล้วแล้วมาขี่ในบ้านเนี่ย
ก็ทำได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ต้องถูบ้านไปด้วยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมขี้บ่นจังเลยอ่ะ ทำไมขี้บ่นเป็นคนแก่เลยเขาไม่ชอบคนแก่ แก่เหรอแก่เหรอนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอตกทำอะไรเนี่ยถ้าเขาคว่ำขึ้นมานะแล้วที่สำคัญเลยเขาหิวข้าว
เฮ้ย หากินเองดิ
เขาหิวข้าวนะนับหนึ่งนับสอง
นับสาม
สามใช่ไหม
เธอ
สามใช่ไหมเอ้ยเอ้ย
อย่า เดี๋ยวก่อนไปเลย
เธอหยุด โอ้ยเขาหิวข้าวตัว
เห็นไหมทำอะไรอยู่เห็นไหมครับทำอะไรอยู่
ก็เห็นนะว่าหิวข้าว
เธอไม่เล่นเรา
หิวข้าวอ่ะเอาไม่เล่นสกูตเตอร์แล้วก็ได้แต่ว่าหิวข้าว ไหนเราเยอะไหม
เดี๋ยวดิ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
รอก่อนดิ
รอได้ที่ไหนอ่ะ
เออ
เขารอไม่ได้
ออกไป เธอ
โอ้เจ็บ
ออกไปเลยออกไปเลย
ไหนเอานี่กินได้ไหมล่ะทางนี้กินไปเลยนะ
ไม่ได้ครับ
ถ้าเขาหิวแล้วเขาต้องกินทุกอย่างแหละ
ไม่ได้
เร็วๆเขาหิว
ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
ก็เธอทำอย่างเดียวเลย
เธอว่าไปแล้วเปล่า
นะ
เธอ
ทำอย่างเดียวเลย
เอาดีๆ
ไม่
เอาเลย นะ
ก็เธอทำแต่งานอย่างเดียวไม่เคยสนใจอ่ะ
โอ้ ย ออกไปเลย
ไม่เคยสนใจเลยเนาะ
สนใจแล้ว จูบมา
ไม่
ออกไป
โอ้ยโอ้ย
ออกไป
เจ็บนะเธอนี่ชอบทำอะไรเจ็บๆมาก
เขาลืมใส่นี่เลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยแล้วเขาไม่มีที่นั่งด้วย
เธอไปเล่นที่อื่นได้ไหมอ่ะเขาทำงานอยู่เนี่ย
แล้วเขาจะนั่งตรงไหนมันไม่มีที่นั่งห้องนี้มันก็รกไปหมดนะ
ไปเลยไปเลยนั่งบนนี้ดีกว่า
นั่งวันไหน
ไม่มายุ่ง
เออ ก็ทำแต่งานเกินไปแล้วอย่างนี้เขาจะอยู่ยังไงอ่ะ
อยู่ได้ดิ
เนี่ยงั้นเขาแกะนี่เลยนะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เอาอย่าดิ
มันหอมอ่ะ มันหอมมากด้วย
หอมก็ไปใช้ดิ
ใช้ทุกวันแล้ว ไหนดูสิ มันเบาจังเลยเขาคิดว่ามันหนัก
เธอจะพังขึ้นมาทำไมอ่ะ
โอ้ยเขาคิดว่ามันหนักมันไม่เห็นหนักเลยแล้วมัน
ไอ้ดีเก็บดีเก็บดี
ไม่ใช่เขามาดูก่อนนั่นนึงมันโอ้ย
เอออย่ามันพัง
เขาคิดว่ามันหนักไม่ใช่เธอนะ
เฮ้ย ถ้าพังขึ้นมา
ไม่ทำพัง
เปลืองตังค์ซื้อใหม่นะ
เขาไม่ทำพังไปนั่งก่อนนั่งลง
เอามาเร็ว
นั่งลงก่อน ไม่ได้ทำพังเขามาเล่นอย่างนี้เฉย
อ่ะเธอ
ไม่มีอะไร นี่ไงอ่ะนี่เลย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โอ๊ยเจ็บเธอ
เอามา ผมพังขึ้นมาทำไมเนี่ย
โอ๊ยเธอ
ออกไปเลย
โอ๊ย
ออกไปเลยไปเลย
โอ๊ย เดี๋ยวเธอมานี่ก่อน
อ๋อเราไม่แฮกเรา
นี่เลยทุกคน ถ้าใครนะสนใจอยากผิวขาวใสแบบนัดนะ เจอกันหน่อยกับนี่แบเบอรี่นะครับผมที่ TikTok Shop นะ แล้วก็ Shopee ก็มีขายนะครับผมของนัดเอง โอ้ว่าเขาหิวข้าว อยากไปไหนนะหนีไปไหนแล้วเนี่ย ไว้ อ่ะแบตหมดแล้ว ไม่เป็นไร
A few moments later.
นะก็บอกแล้ว
เพิ่งถูพื้นไปนะขับไปอีกแล้วฮะเอาไปเก็บดีๆเลย
เก็บทำไมอ่ะก็มัน
เขาบอกเขาเพิ่งถูพื้นไปไง
กำลังเล่นสนุกอ่ะมันเล่นสนุกก็ตายเนี่ย
ฮะ เอาไปเก็บเลย
ปั้งนี่เห็นไหม
เธอ พังขึ้นมาทำไมเนี่ย
มันไม่พังมันมีการกระแทก
อ่ะ
ปั้ง
ไม่สนใจแล้ว
เอาไม่เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อ่ะทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
นั่งดีๆเธอเท้าก็เปื้อนลงมา
ไม่
โอ้ย เธอ ไปไหนก็ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย
ทำไมอ่ะก็เขาจะเล่นตรงนี้อ่ะอุ้ยแล้วทำไมมันโซฟามันนุ่มขนาดนี้เขาเพิ่งรู้เฮ้ยเขาเพิ่งรู้มันนุ่มจัง
เธอ ลงมา
นุ่มมากเลย
จะลงไม่ลง
เฮ้ยเขาเพิ่งเคยเห็นนุ่มอะไรขนาดนี้นี่เฮ้ย เฮ้ย
ลงมาเปื้อนหมดแล้ว
เฮ้ยมันนุ่มเกินไปโอ๊ย
เธอ
มันนุ่มมาก
ฮะ เป็นไรก่อนนี่เป็นไรก่อน
ไม่ได้เป็นไรแต่มันนุ่มดีเขาชอบดูดิโอ้ยแต่ก่อนดูดิตุ๊กตาน่ารักตัวนี้อย่างนี้หรอ
ฮะ เป็นไรครับวันนี้ฮะปวดทั้งวันเลยฮะ
ส่วนอะไรไม่มีอะไร
ปวดเขาทั้งวันเลยเป็นอะไรบอกมาดิ
ก็เธอไม่ยอมสนใจแล้วก็อย่างหนึ่งไม่ยอมหาข้าวให้กิน
เขาทำงานอยู่เปล่า
ไม่หาข้าวให้กินด้วย
เขาก็ยังไม่ได้กินนะอยากกินอะไร
ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
อยากกินอะไรเขาสั่งมาเดี๋ยวสั่งให้เลยอยากกินอะไรบอกมาดิแล้วเขาสั่งมาเดี๋ยวเขาจะสั่งให้
ของกินเหรอ
เร็ว
ขอคิดก่อนดิเขาคิดไม่ออก
คิดไม่ออกก็ไม่ต้องกิน
เขาคิดไม่ออกจริงๆเดี๋ยวนะเขากินอะไรดีอ่ะ
อยากกินอะไรบอกมาดิ
เดี๋ยวนะคนเราถ้าคิดไม่ออกมันต้องนั่งให้นอนคิดก่อน
โอ้ยเธอคงร้อนอยู่นะ
ร้อนอะไรไม่ร้อนนี่ไง
ออกไปไกลๆเขาหน่อยดิ
ไม่เอา
ออกไปไกลๆเขาหน่อย
ไปไกลๆเหรอพูดไปไกลๆเหรอ
เมตรเดียวอยู่ห่างๆเมตรเดียว
ได้
เออดีมาก เธอทำไมตรงนี้เนี่ย
นี่ไงเมตรหนึ่ง
โอ้โหแล้วดูหมอนดิดูเท้าดิเปื้อนไหมเนี่ย
อยากให้อยู่ไกลๆไม่ใช่เหรอ
ดูหมอน
โอ้ยเจ๊โอ้
นี่นั่งตรงนี้เลย
โอ้ย เด้อ เขาไม่เล่นแล้วโอเคโอเคเขาไม่ทำแล้วเขาไม่ทำแล้วเขาไม่ทำแล้ว
งั้นขึ้นไปข้างบนเลยไปปูที่นอนเลยฮะ
โอ้ย
ไปปูที่นอนด้วยขึ้นไปเลย
ทำอะไรทำไมต้องเขาทำให้อ่ะ
อ่ะ
ทำไมต้องให้ทำให้
เธอไม่ทำอะไรวันเนี้ย วันนี้เธอยังไม่ทำอะไรเลยนะคุยดิ
ก็ทำไมโอ้ย
วันนี้เป็นอะไรฮะปวดทั้งวันเลยฮะ
ก็เธอไม่ตามใจเขาเลยไม่เคยตามใจแล้วก็ไม่ยุ่งกับเขาด้วยไม่สนใจด้วย
ตามใจอะไร ไม่สนใจได้ไงฮะเขาสนใจเธออยู่นะ
ไม่ น้ำเด็กดื้อต้องโดนอะไร
เด็กดื้อต้องโดนตีไง นี่ไง
โอ้ยเจ็บ
นี่ไงฮะ ปวดทั้งวันเลย คอเคล็ดหมดแล้วมานั่งทับคอเนี่ยฮะ
ไม่เอาไม่เอาเอ้ย
เอ อ เออ เด็กดื้อก็ต้องโดนตีโดนตีโดนตีแบบนี้นะโดนตีไงฮะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
ไม่ต้องขี่แล้วเธอ
ไปอีก
เลอะหมดแล้วทั้งบ้านแล้วเนี่ยไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะ
ออกมาด้วย
A few moments later.
โอ้ฝุ่นเยอะหมดเลยเนี่ย
ไม่คุยด้วยแล้ว ปวดเขาทั้งวันเลย
ไม่ใช่แล้วไหนบอกจะดูดฝุ่นอ่ะ
ดูดเองเลยไม่ดูดแล้ว
โอ้ยก็มันไม่มีเครื่องดูดแล้วไม่มีคนมาเอามา ไปหามาดิ
บีบเองดี
ไปหามา เร็วๆเขาไม่ชอบนอนที่ฝุ่นเยอะอย่างนี้นะ
ไม่ให้นอนก็นอนข้างล่างอ่ะก็ไม่ชอบนอนตรงนี้
โอ้ยเขาไม่นอนแบบที่ฝุ่นแบบนี้นะเขานอนบนนี้เลยนะนี่นอนอย่างนี้
ก็ไม่ให้นอน ไม่เอา
เร็วๆไปเอาที่ดูดฝุ่นมา
ออกไปเลยไม่ช่วยเขาเมื่อกี้
โอ้ย ไม่ให้เขานอนแบบนี้ใช่ไหมได้นอนตรงนี้เลย
เออ
นอนตรงนี้
ปวดมือจับอะไร
นอนตรงนี้นอนอย่างนี้เลย
ตอบไม่ออก
จะอยู่อย่างนี้ ไอ้
เออเล่นดีๆมันเหยียบบนที่นอนเนี่ยแล้วเท้าก็เปื้อนอ่ะแล้วเท้าก็เปื้อนนะ
เอ้าแล้วเขาจะอยู่ตรงไหนมันก็ได้ไม่ใช่โอ๊ยเธอ เขาไม่เล่นนะ
เล่นอะไรอ่ะ
ไม่เล่น
เออไปเล่นดีๆไปดีๆไปดีๆไม่เอา
เอาวันนี้ เออเนาะ เอาจะนอนวันนี้นี่นอนอย่างนี้เลย
เออไม่เล่นแล้วมันดึกแล้วเนี่ย
ไม่
มันดึกแล้วไป
เอามานอนด้วยกันเร็วๆนอนกอดกัน
ไม่เอามันดึกแล้ว
นอนกอด
ไม่เล่นแล้ว
เอา
โทรศัพท์กันเลย
ก็ได้คุยด้วย
เป็นอะไร นอนดีๆดิ
โอ้ย เด็กดื้อต้องโดนอะไร
เด็กดื้อต้องนอนไงครับไป นอนหลับฝันดีครับ เด็กดื้อต้องนอนหลับฝันดีครับ
ไม่เอา
โอ้ยนอนที่อื่นกันแล้วนอนไป นอนไป
เอา อะไร เธอมานี่เธอ